สวัสดีครับท่านผู้ชมรายการโทรทัศน์วัฒนธรรมที่เคารพครับ รายการพิเศษของเราสัปดาห์นี้จะเป็นเรื่องของปาง ปางคือพุทธจริยวัตรของพระพุทธเจ้า ในรูปแบบต่างๆในลักษณะต่างๆกัน เราได้รวบรวมมาจากหนังสือของคุณระพีพันธ์ใจภักดีรวมทั้งสิ้นเจ็ดสิบสามปางด้วยกัน เราจะแบ่งออกเป็นห้าตอนนะครับ ตอนละ สิบห้าปาง โดยละเอียดนั้นจะเป็นอย่างไรสำหรับตอนแรกนั้นเป็นตอนที่หนึ่ง ตอนที่หนึ่งนะครับเป็นปางที่หนึ่งถึงปางที่สิบห้านะครับเป็นอย่างไรนะครับขอเชิญชมครับ
ประเทศไทยนับถือศาสนาพุทธ ดังนั้นทุกหนแห่งในประเทศไทย ทั้งในวัดและนอกวัด ย่อมมีพระพุทธรูปปางต่างๆให้เห็นเป็นจำนวนมาก และคนไทยส่วนใหญ่จะไม่ทราบความหมาย ซึ่งปางของพระพุทธรูป และประวัติความเป็นมาของปาง หรือพุทธจริยวัตรของพุทธองค์ เพื่อให้คนไทยได้ทราบ ลักษณะของแต่ละปาง รวมทั้งประวัติความเป็นมาของปางต่างๆ โทรทัศน์วัฒนธรรมจึงได้รวบรวมไว้เพื่อประโยชน์แก่ผู้ชม โดยเรียบเรียงจากหนังสือปางพระพุทธรูปของระพีพันธ์ใจภักดี ปัจจุบันมีผู้สร้างพระพุทธรูปปางต่างๆ ไม่น้อยกว่า เจ็ดสิบ ปาง โทรทัศน์วัฒนธรรมจึงขอนำเสนอให้ท่านรู้จัก ปางและประวัติความเป็นมาของปางต่างๆ ดังนี้ ปางที่หนึ่ง ปางประสูติ พบที่วัดพรหมวงศาราม กรุงเทพมหานคร พระนางสิริมหามายา พระพุทธมารดา ในพระอิริยาบถยืน พระหัตถ์ขวาทรงเหนี่ยวกิ่งสาละ พระบรมโพธิสัตว์อยู่ในพระอิริยาบถเดิน หันพระพักตร์ไปทางทิศเหนือ เสด็จย่างพระบาทไปเจ็ดก้าว มีดอกบัวผุดขึ้นมารองรับเจ็ดดอก ปางที่สอง ปางมหาภิเนษกรม หรือปางเสด็จออกบรรพชา พบที่วัดไผ่โรงวัว สุพรรณบุรี เจ้าชายสิทธัตถะทรงม้ากันทกะ นายฉันนะเกาะหลังม้าตามเสด็จ ขาม้าทั้งสี่ มีเท้าจตุโลกบาลทั้งสี่ประจำอยู่ นำพระองค์เหาะข้ามกำแพงพระนครออกไป ตัดสินพระทัยหนีจากการเกิดแก่เจ็บตาย แสวงหาสัจธรรม ปางที่สาม ปางตัดพระเมาลี จากวัดไผ่โรงวัว เจ้าชายสิทธัตถะประทับนั่ง พระหัตถ์ซ้ายรวบพระเมาลีไว้ พระหัตถ์ขวาทรงตัดพระเมาลี มีนายฉันนะและม้ากันทกะอยู่ด้านหนึ่ง พระอินทร์อัญเชิญพระเมาลีไปบรรจุไว้ในพระจุลามณีสวรรค์ชั้นดาวดึงส์ ปางที่สี่ ปางอธิษฐานเพศบรรพชิต พระพุทธรูปปางอธิษฐานเพศบรรพชิต พบที่วัดพระปฐมเจดีย์ราชวรมหาวิหาร จังหวัดนครปฐม พระพุทธรูปอยู่ในพระอิริยาบถประทับนั่งขัดสมาธิ พระหัตถ์ซ้ายหงายบนพระเพลาหรือตัก พระหัตถ์ขวายกขึ้น ตั้งฝ่าพระหัตถ์เสมอพระอุระหรืออก เบนฝ่าพระหัตถ์ไปทางซ้าย อันเป็นกิริยาสำรวมจิตอธิษฐานเพศบรรพชิต ปางที่ห้า ปางปัจจเวกขณะ หรือปางพิจารณาอาหารในบาตร พระพุทธรูปปางปัจจเวกขณะ ที่วัดปฐมเจดีย์ราชวรมหาวิหาร จังหวัดนครปฐม พระพุทธรูปอยู่ในพระอิริยาบถประทับนั่งขัดสมาธิ พระหัตถ์ซ้ายประคองบาตรที่วางอยู่บนพระเพลาหรือตัก พระหัตถ์ขวายกขึ้นป้องเสมออุระหรืออก ทอดพระเนตรลงต่ำ พิจารณาอาหารว่า อาศัยผู้อื่นเลี้ยงชีพ ไม่มีสิทธิ์เลือกอาหารให้ฉันให้ได้ ปางที่หก ปางบำเพ็ญทุกกรกิริยา พระพุทธรูปปางบำเพ็ญทุกกรกิริยา จากวัดเบญจมบพิตรดุสิตวนาราม ราชวรวิหาร กรุงเทพมหานคร พระพุทธรูปในพระอิริยาบถประทับนั่งขัดสมาธิ พระหัตถ์ทั้งสองซ้อนกันบนพระเพลาหรือตัก พระหัตถ์ขวาทับพระหัตถ์ซ้าย เป็นกิริยานั่งสมาธิ มองเห็นพระวรกายสู้ผอม จนพระอัฐิหรือกระดูก และพระนหารุหรือเส้นเอ็นปรากฏ พระอินทร์ทรงเนรมิตการแสดงพิณสามสาย คือตึงไป หย่อนไป และสายกลาง ทำให้พระพุทธเจ้าเลิกบำเพ็ญทุกกรกิริยา หันมาดำเนินทางสายกลาง จึงได้ตรัสรู้เป็นพระพุทธเจ้า ปางที่เจ็ด ปางทรงพระสุบิน สุบินหรือฝัน มหามงคลห้าประการ ทรงทำนายว่าจะได้ตรัสรู้เป็นพระสัมมาสัมพุทธเจ้า พระพุทธรูปปางทรงพระสุบิน จากวัดปฐมเจดีย์ ราชวรมหาวิหาร จังหวัดนครปฐม พระพุทธรูปอยู่ในพระอิริยาบถบรรทมตะแคงขวา พระหัตถ์ซ้ายทอดไปตามพระวรกาย พระพาหาหรือต้นแขนขวา แนบกับพื้น ยกหลังพระหัตถ์ขึ้น แนบพระหนุหรือคาง งอนิ้วพระหัตถ์แนบกับพระปรางหรือแก้ม ปางที่แปด ปางรับมธุปายาส พระพุทธรูปปางรับมธุปายาส พบที่วัดปฐมเจดีย์ ราชวรมหาวิหาร จังหวัดนครปฐม พระพุทธรูปอยู่ในพระอิริยาบถประทับนั่งขัดสมาธิ แบพระหัตถ์ทั้งสอง ยื่นออกไปข้างหน้า เป็นกิริยารับถาดข้าวมธุปายาส บางแบบอยู่ในพระอิริยาบถนั่งห้อยพระบาท นางสุชาดาได้นำถาดทองคำบรรจุข้าวมธุปายาสมาถวาย เข้าใจว่าเป็นรุกขเทวดา ทรงแบพระหัตถ์ทั้งสอง ออกรับถาดข้าวมธุปายาส ข้าวมธุปายาสหมายถึงข้าวหุงเจือน้ำผึ้ง ปางที่เก้า ปางเสวยมธุปายาส พระพุทธรูปปางเสวย